เอาไปเก็บยัง ในถัง นี่แหละขอที่หนึ่งละ
อะไร
แพ้แล้ว
ติ๊งไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่ติ๊งนะ
แล้ว เดี๋ยวเอา
ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะ
แบบ
คนละนิดคนละน้อยคนละไม้คนละมือ
ไม่รู้เขา เขาซื้อดีไหมอยู่ แล้วก็หนังก็มีนะ แต่หนูว่าตอนนี้ของหนูคือหนูจะเอาถังมาแล้วหนูก็จะเอาไว้ถึงเวลาหนูต้องไปฉีดกระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะได้แบบลงข้างล่างแล้วก็ถัง พี่บอกมาซื้ออันนี้มาให้เลยละ ผู้ป่วยติดเตียง พี่หมวยก็จำผิดหรือเปล่า เขา ไปจำรุ่นไหนก่อน เออใจเย็นๆก่อน ยังไม่ได้กำเดียว
กินไม่หยุดข้างหลัง
แล้วคือหนูซื้อมาแล้วหนูขำเลย แล้วก็คือเนี่ย ผ้าอนามัยที่หนูอะ จริงจริง เพราะหนูชอบเป็นขัดเงา วันนี้มีขายพันเนี้ยใช่ปะหนูก็เลยไม่เอาของมาแต่ขึ้นไปแล้วนี่ แต่ยังไม่กดไลค์รอไว้
น้องแนทไลน์ไหมน้องนุอยู่นี่ครับน้องแนทขอบคุณนะครับทุกคนฝากกดติงด้วยนะ ไปต่อเนื่องอย่าหยุดอย่าหยุด
ไม่อยากมา
เดี๋ยวรอก่อน นี่ยังแต่งไม่เสร็จ ติงแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอใครติงก็ถูกหวยนะถูกหวยรวยเบอร์เลย เฮงๆรวยๆ
ขอบคุณนะครับใครติ้งขอให้ร่ำรวยความรวยใครเลี้ยงหมูก็ขอให้หมูโตด้วยช้างเลยนะแม่
เพื่ออะไรวะ
ยำแซลมอนค่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเควางไป